10 กฎหมายเพื่อเพิ่มความถี่ของคุณ 1. เรียนรู้ที่จะอยู่เงียบๆในเวลาแห่งความวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความสงบทางใจและความอดทนคือพันธมิตรที่ดีที่สุดของคุณในช่วงวิกฤต การเอาชนะคุณลักษณะเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ 2. หลีกเลี่ยงการตัดสินใจคนอื่น การรับรู้ของคุณต่อโลกภายนอกเป็นส่วนหนึ่งของโลกภายในของคุณ เมื่อคุณพูดไม่ดีกับคนอื่น คุณพูดไม่ดีกับตัวเอง คุณทำร้ายพวกเขาและคุณทำร้ายตัวเอง ดังนั้นจงรักพวกเขาและรักตัวเอง 3. โฟกัสความสนใจของคุณกับสิ่งที่คุณชอบมากที่สุด สิ่งที่คุณต่อต้านยังคงอยู่ มุ่งมั่นในแง่ลบ คุณก็ยังพัฒนา ถ้าคุณโฟกัสในแง่บวก คุณก็จะเติบโตด้วย แล้วคุณเลือกอะไร 4. ยืนนิ่งๆ ใช่ว่าการต่อสู้นั้นแย่ แต่จงจำไว้ว่ามันคือบททดสอบ คุณกำลังใช้หนี้เก่าสำหรับการกระทำเก่าๆ ดังนั้น ยอมรับมันและปล่อยให้มันไหลไป ยิ่งยืน นิ่ง ยอมรับ กรรมก็ยิ่งชี้แจง 5. จงมีความหวัง สิ่งที่ดูเหมือนจริงเป็นเพียงความคิดที่ไม่ดีเกี่ยวกับจินตนาการของคุณ เปลี่ยนมัน เปลี่ยนคิดคือสิ่งต่างๆ ความเป็นจริงถูกสร้างขึ้นโดยความคิดและความคิดส่วนรวมของคุณ เปลี่ยนความคิดแล้วคุณจะเปลี่ยนความเป็นจริง 6. ให้อภัย ปล่อยวาง ปล่อยวาง มันอาจจะยาก แต่มันจำเป็น ความรู้สึกเชิงลบเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้วงจรแห่งกรรมดำเนินต่อไป ใครบางคนต้องทำลายมัน เริ่มทำมันด้วยตนเอง 7. จงพูดในเชิงบวกเสมอ แม้แต่คำพูดที่ก่อให้เกิดความเป็นจริง ทั้งของคุณและคนอื่นๆ ดูสิ่งที่คุณพูด มองโลกในแง่บวก และยืนยัน และเลือกทุกคำให้ดี 8. นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ2ครั้ง 5 นาทีจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้จิตใจสงบและเชื่อมต่อกับความเป็นอยู่ทางจิตวิญญาณของคุณ 9 แสดงภาพ สถานการณ์ที่น่าพอใจสำหรับคุณ สำหรับตัวคุณเองและคนที่คุณรักทั้งหมด สิ่งที่มีอยู่ในจิตใจ ของคุณจะปรากฏ ในความเป็นจริงของคุณ สร้างความเป็นจริงนั้นให้กับตัวเองและคนที่เรารัก จะสร้างสุขเพิ่มธรรมะ 10 ให้ความรัก ในสิ่งที่คุณได้รับ ความรักสร้างขึ้น รักเยียวยา ความรักฟื้นฟู ความรักคือทางเลือก ไม่ใช่ปฏิกิริยา Give Love คือให้รัก ทำแล้วมีความสุขมากขึ้น และมี รายได้ในธรรม ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวฝากบทข้อความต่อไปนะผม หากข้าพเจ้าได้สื่อสารสิ่งใด ผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ